สวัสดีครับโอ๊ตครับ เราอยู่กันที่โชว์รูมรถยนต์มือสองโอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ชลบุรี โชว์รูมที่ขายแต่รถสวยไมล์น้อยเจ้าของออกมาการันตีเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น วันนี้เดี๋ยวพาชมรถที่สวย คุ้มค่ากับราคา ราคาหายไปหลายแสนบาท น่าใช้จริงๆนะครับสำหรับ Mazda CX-8 สองจุดห้า SP Exclusive ถ้าพูดถึงแบบนี้คือ Exclusive นี่หมายถึงอะไร แสดงว่ารถรุ่นนี้เป็นเบาะแบบสองแถวคู่หน้าสองแถวสองก็เป็นคู่เหมือนกันและแถวสุดท้ายติดกันสามแถวนั่งได้เจ็ดคน หรือด้านหลังเนี่ยแถวกลางเนี่ยจะแยกซ้ายขวา ใครหาซื้อรถสวยๆผมบอกคันนี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง รถจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ รถออกปี สองพันยี่สิบสาม จดทะเบียน สองพันยี่สิบสี่ เจ้าของซื้อเงินสดมา ตัวนี้เป็นกระจังหน้าใหม่แล้วรุ่นเดียวกับบนโชว์รูมนะครับ กระจังหน้าใหม่ออปชั่นแน่น ไม่ว่าจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ blind spot ทุกอย่างสวยสดงดงามจริงๆ ใครหารถคันนี้อยู่ ดูกับผมสัก ยี่สิบ นาที แล้วท่านจะตัดสินใจได้เลย ว่ารถสวยแน่ คันนี้สีเดิมทั้งคัน เป็นสีเทาเดิมจากโรงงาน ตัวท็อปที่สุด SP Exclusive ดียังไง มีของแถมยังไง โอ๊ตอาร์ตบริการยังไง รอชม คันนี้ผมมีเจ้าหน้าที่บริการไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้าน จะส่งฟรีโดยรถสไลด์ทั่วประเทศ จะซื้อเงินสดก็ได้ไม่ใช่ปัญหา จะซื้อจากไฟแนนซ์ก็ได้ไม่ใช่ปัญหา ได้หมดนะครับ ผมมีใบรับประกันตัวถังและเลขไมล์ออกให้ หากตรวจสอบพบเจอว่ารถมีชนไมล์ไม่แท้ตัดต่อตัวถังน้ำท่วม ยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมเงินกลับบ้าน หนึ่งแสน และผมมีบริษัทกลาง กรู Inspection เข้ามาตรวจสอบให้เรียบร้อย สามร้อยสี่สิบสี่ จุด ว่ารถเป็นรถสวยเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมได้ ห้า ดาวทั้งภายนอกภายในและระบบช่วงล่าง คันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะ ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ สองหมื่น กว่าบาท พี่รถมัน segment ป้ายแดงเท่ากับ Fortuner จี อาร์ ราคาปัจจุบันเหลือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนเดือนละ สองหมื่น ใครหาซื้อรถเจ็ดที่นั่งที่อยากได้ใหญ่ๆ คันนี้คือคำตอบ warranty ศูนย์เหลือ โอ๊ตอาร์ตซื้อเพิ่มให้อีกหนึ่งปี ที่ศูนย์มาสด้าทั่วประเทศ ฟรีดาวน์ได้เลยครับ มีประวัติการผ่อนดี คันนี้เอาฟรีดาวน์ไปได้เลย ต่อไป ค่าจัดค่าโอน จะซื้อเงินสดก็ได้ จะซื้อจากไฟแนนซ์ก็ได้ ค่าจัดค่าโอนฟรีผมไม่เก็บนะครับ ซื้อเงินสดไม่เสีย VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สบายใจได้เป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซื้อจากไฟแนนซ์ผมฟรีประกันภัยประเภทหนึ่งให้นะครับประมาณ สามหมื่นกว่าบาทผมฟรีประกันภัยให้นะครับ ฟรี warranty ซ่อมศูนย์มาสด้าให้หนึ่งปีใครโทรมา พี่ครับเดี๋ยวผมโทรกลับ ครับครับ ฟรีบริการฉุกเฉินหนึ่งปีทั่วไทยไม่จำกัดยางแตกแบตเสียรถเสียสตาร์ทไม่ติดวิ่งไม่ได้ ผมมีเจ้าหน้าที่ไปดูแลให้ถึงหน้ารถ วันรับรถเติมน้ำมันให้เต็มถังบวกกล้องบันทึกหน้ารถให้เรียบร้อย สไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศไม่จำกัดระยะทางครับ ใครสนใจ add โอ๊ตได้เลย at O A T A R T at O A T A R T รับประกันว่าท่านไม่ผิดหวังแน่นอนเบอร์โอ๊ตครับ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง ไม่ผิดหวังในการที่เลือกซื้อรถยนต์มือสองที่โอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ชลบุรีเอา เอาเลยเอาไงต่อ คันนี้สีเดิมทุกชิ้นจากโรงงานนะครับและทีเด็ดคือคันนี้เบาะด้านหลังของเขาเปลี่ยนจากเบาะสองแถวเล็กๆธรรมดาเบาะตัวเล็กๆธรรมดาเป็นเบาะ วี ไอ พี นวดได้มีเป่าลมมิกกี้เมาส์เอนนอนเดี๋ยวไปดูกันนะครับเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันก่อน อย่างที่บอกครับซื้อกับผมกุญแจอยู่ไหนลืมเอากุญแจมา แอดมินฟังอยู่พาชมเอากุญแจหน่อยลืมโอ้โหจะไลฟ์ลืมหยิบกุญแจเอ้าดูไฟหน้าก่อน คันนี้เป็นไฟหน้ารูปโฉมใหม่เรียบร้อยนะครับเป็นไฟหน้าสไตล์สไตล์ Skyactiv กล้องสามร้อยหกสิบองศา Lane Keep Adaptive Cruise Control มีครบหมดทุกอย่างนะครับ สวยคันนี้สวยเลย เดี๋ยวไปดูภายใน Mazda เนี่ยมันเป็นรถที่ รายละเอียดการ mark ดีมาก กุญแจมีครบสองดอกให้เรียบร้อยนะครับกุญแจหรูหราหมาเห่ามาก กุญแจหรูหราหมาเห่ามากนะครับภายในสวยกันชนหน้าไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยคันนี้รถวิ่งแค่ สามหมื่น กิโล รถวิ่งน้อยมากโอ้โหดูห้องเครื่องดิ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ สองพันห้าร้อย ซีซี เบนซิน Skyactiv G ตัวถังเลขไมล์ผมการันตีให้อยู่แล้ว รอย mark ทุกอย่างรถไม่เคยไขไม่เคยแกะไม่เคยขยับ นะครับรอย mark มีครบนะครับ ฝาอู้ฝากระโปรงก็มีรอย mark มาเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน ฝากระโปรงของ Mazda ก็มีรอย mark เหมือนกันสบายใจครับ แก้มหน้าซ้ายเดิม รถเข้าศูนย์ตลอดนะครับ แก้มหน้าเออเมื่อกี้นี่แก้มซ้ายอันนี้แก้มซ้ายเดิมนะครับรอย mark ของหัวโช้คเดิมทั้งหมดเนี่ย เนียนกริบเลย หัวน็อตเดิมทั้งหมดนะครับแต้มจากโรงงานทุกอย่างเนี่ยแต้มสีเหลืองรอย mark ไว้ทุกจุดสบายใจ นี่ เนียนกริปใครหารถสวยๆห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงคันนี้รถวิ่ง สามหมื่น กว่ากิโลมี warranty ศูนย์มาสด้าให้ด้วยนะครับทุกอย่างเสีย ซ่อมฟรีที่ศูนย์มาสด้าเปลี่ยนถ่ายอะไหล่ทุกอย่างฟรีหมดเพราะฉะนั้นท่านสบายใจได้นะครับ รถเป็นสีเทา เทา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 อ่ะจะไม่น้ำเงินนะเทาทำเข้มเข้มอ่ะทำสไตล์แบบ เขาเรียกเทาอะไรเทาเข้มแล้วกันนะครับล้อแม็กเป็นล้อแม็กขอบยี่สิบ เอ้ยล้อแม็กขอบสิบเก้าโทษทีล้อแม็กขอบสิบเก้ายางโตโยนะครับสวยๆล้อแม็กเขาขอบสิบเก้าสี Hyper Black สวย คันนี้ใครหาอยู่ห้ามพลาดนะ กล้องสามร้อยหกสิบองศาอย่างที่บอกตัวนี้คือรุ่นที่แพงที่สุดของ Mazda ประเทศไทยนำเข้ามาขายรถใหม่ป้ายแดงล้านแปดกว่าคันนี้เหลือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนเดือนละ สองหมื่น สีเทาสวยนะ สีเทาไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยนะครับรถผม ขัดเคลือบสีพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยนะครับก่อนลูกค้ารับรถ ผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้อีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะกุญแจเป็นกุญแจแบบ keyless go นี่นี่ อ่ากล้องสามร้อยหกสิบองศาอยู่ตรงนี้นะครับไฟเลี้ยวมุมกระจกเรียบร้อย พอเปิดประตูมาโอ้โห สังเกตง่ายๆก่อน ถ้าเครื่องเสียงโบสนี่คือ ตัวท็อปสุดนะครับเครื่องเสียงโบสตัวท็อปสุดแล้วดูดิ หนังข้างเขาได้สวย หนังเป็นแบบสีน้ำตาลอมแดงสวยนะครับคอนโซลคอนโซลหน้าหรูหรามาก หรูหรามากนะครับไม่มีเยิ้มไม่มีฉีกไม่มีขาดอะไรใดๆทั้งสิ้น ระบบออปชั่นฟังก์ชันดูเบาะหนังดูเกียร์อัตโนมัตินะครับ ควบคุมการทำงานนะครับ กล้องบันทึกมีให้เรียบร้อยเครื่องเสียงโบสมี tweeter เรียบร้อย หลังคาซันรูฟเรียบร้อยเบาะหน้าดิเบาะหน้านั่งแล้ว feel แบบนี้เลยเนี่ย เนี่ย ใหญ่ นั่งสบายนะครับ คือเป็นรถเจ็ดที่นั่งที่นั่งสบาย มันเป็นรถ เอส ยู วี แท้ๆมันไม่เหมือน Fortuner ไม่เหมือน Pajero ไม่เหมือน Isuzu Mu X ไม่เหมือน Ford อันนี้คือเป็น เอส ยู วี เอส ยู วี คือรถเก๋งที่รถมันทำออกมาเป็น เอส ยู วี ระบบการล้อหน้าล้อหลังคือมันเป็นออกแบบมาแบบนี้ไม่เหมือน Fortuner Pajero อันนั้นคือ ดัดแปลงมาจากโครงสร้างของรถกระบะนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเจ้าของลำดับที่หนึ่งมือเดียว พี่ณัฐกฤตานะครับวิ่ง สามหมื่นสองร้อย กิโล ฟรีดาวผ่อนเดือนละ สองหมื่นห้าร้อย บาท โคตรสวยคันนี้ใครหา ดูรอยมาร์คทีมงานถ่ายรอยมาร์คหน่อย หัวน็อตทุกตัวนี่มีรอยมาร์คเหลืองๆหมดเลยนะ เนี่ย รอยมาร์คเหลืองๆหมดเลยเนี่ย รอยมาร์กเหลืองๆจบเลยนะเนี่ย รอยมาร์กเหลืองๆจบเลย ได้หมดนะครับสบายใจได้ใครหาซื้อรถสวยไม่ผิดหวังแน่นอนกับ Mazda CX-8 รถสวยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ประตูหน้าซ้ายประตูหลังซ้ายสะโพกหลังซ้ายล้อแม็กเดิมจากโรงงานขอบสิบเก้าสี Hyper Black ทีเด็ดของรถคันนี้อยู่ที่เบาะหลัง หล่อเบาะแถวสองเขาเปลี่ยนเป็นเบาะ วี ไอ พี มาเบาะเดิมของ Mazda CX-8 แถวสองก็จะเป็นแบบนี้นะครับคือเดินทะลุตรงกลางเพื่อไปนั่งแถวสามได้แต่เบาะเดิมของเขาจะเป็นเบาะเล็กๆนั่งไม่สบายแยกซ้ายขวาเจ้าของเปลี่ยนมา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท พี่ดูทุกระบบมีหมด ลมร้อนลมเย็น มีพัดลมมีอุ่นเรียบร้อย มียืดน่องนะครับมีปรับเอนหลังซ้ายขวายืดหัวได้หมดเต็มตัว อันนี้เต็มตัว อันนี้เป็นช่อง Wireless Charger ให้เรียบร้อยเนี่ยดูตัวนู้นโอ้โหเนียนกริบเลย เบาะมิกกี้เมาส์นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทสำหรับเบาะคู่นี้นะครับ ตัวปรับแอร์อุณหภูมิด้านหลังมีให้เรียบร้อยที่วางแก้วมีให้เรียบร้อยเบาะแถวสามนั่งได้นะครับนั่งได้สามคนเบียดเบียดนั่งได้สามคนรถคันนี้เบียดคือนั่งได้เจ็ดคนถ้าสบายสบายก็หกคน เนี่ยเอาเนี่ยนั่งอย่างเงี้ยถามว่าสบายพอไหมเนี่ย โคตรสบาย จะขับเองก็ได้ นะครับขับเองก็เป็นรถครอบครัว หรือ เสาร์อาทิตย์คุณพ่อคุณแม่ขับคุณลูกนั่งหลังเป็นรถครอบครัววันทำงานถ้ามีคนขับรถคนขับรถนั่งนี้เรานั่งตรงนี้มีเครื่อง ยืดมียืดน่องนะครับ ไวเลสชาร์จ หัวนี่แบบมีมิกกี้เมาส์สบายๆด้านหลังเดินทะลุเข้าไปนั่งได้นี่นี่นี่อ่ะเนี่ยดูดิ เดินเข้าไปนั่งได้นะครับเนี่ย นั่งได้เลยไม่มีปัญหา เนี่ยผมนั่งได้นะครับ Mazda CX-8 คันนี้มันพรีเมียมมัน Luxury นั่งได้เจ็ดคนสบายๆเบาะแถวสองเป็นมิกกี้เมาส์ วี ไอ พี หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าบาทแล้วเดี๋ยวผมจะลอง สตาร์ทและปรับให้ดูว่าเอ้ยมันทำอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับใครรอชมอยู่รอดูได้เลยแผงข้างมีม่านตึงๆสวยๆนะครับม่านตึงๆสวยๆคันนี้ฟิล์มดี ฟิล์มเมอริเดียนนะครับฟิล์มไฮเซรามิกเมอริเดียนถูกต้องชัดเจนดู สวยงามไล่มาจนถึงด้านหลังนะครับฝาท้ายไม่มีริ้วรอยอยู่แล้วรถคันนี้พร้อมใช้ท่อคู่ออกจากโรงงานเซ็นเซอร์ด้านหลังครบ Sky Active G ปี สองพันยี่สิบสี่ ผ่อนเดือนละ สองหมื่นห้าร้อย บาทดูฝาท้าย ฝาท้ายไฟฟ้าเนียนกริบนะครับรถคันนี้อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ สติกเกอร์ หัวน็อตดูดิ มีรอย mark เหลืองๆมีแต้มทุกจุดนะครับ แต้มทุกจุดจริงๆเพราะฉะนั้นคือกำลังจะบอกว่าใครโอ้โหดูดิ คันนี้ดีมากกว่ารถห้าดาวอ่ะคันนี้ให้เจ็ดดาวไปเลย mark เดิมทุกจุดสติกเกอร์มีครบกล้องถอยมีครบ อยากจะวางของ วางได้นะครับอยากจะนั่งแค่ห้าคน จะวางถุงก๊อฟจะวางกระเป๋าเดินทาง จะพับไว้วางของได้หมดนะครับ เขาออกแบบมานี่ที่วางแก้วที่เสียบ ยู เอส บี นะครับมีทั้งสองด้านเลย เขาใส่ใจแยกกันชาร์จไปเลยที่วางแก้วแยกกันเลยให้ตัดขาดนะครับจะได้ไม่ต้องเป็นภาระดูดิ คันนี้ครบจริงๆ Mazda CX-8 ปี สองพันยี่สิบสี่ สองจุดห้า SP Exclusive ฝาท้ายไฟฟ้าจากโรงงานเรื่องความเดิมความอุบัติเหตุไม่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วคันนี้โอ๊ตอาร์ตการันตีให้อยู่แล้วนะครับคือใครหาซื้อรถสวยไม่ผิดหวังแน่นอน สะโพกขวา ประตูหลังขวา ประตูหน้าขวาแก้มหน้าขวาไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยนะครับคันนี้สวยใสเลย รถสีเต็มตามภาษาพ่อค้าเขาเรียกรถสีเต็มนะครับโอ้โหเนียนกริบว่ะ เนียนกริบแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันภายในเบาะด้านหลังนะครับ ตึงเป๊ะดูดิโอ้โห ชอบอะเครื่องเสียงโบส นะครับ ม่านหลังม่านข้างมีให้ครบคือเขาออกแบบมาเป็นรถผู้บริหารเนี่ย ดูผมให้ดูรอย mark ทุกจุดเลยจะมี mark สีเหลืองกับสีขาว น็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับสบายใจได้เดี๋ยวผมลองสตาร์ทก่อนลองสตาร์ทแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าเบาะไฟฟ้าอันเนี้ย มันทำอะไรได้บ้างมันดียังไงนะครับ อ่า สวย อ่ะ นี่ดู อุณหภูมิ อุณหภูมิแยกซ้ายขวาเลยด้านหลังนะครับเลื่อนหน้าหลังแยกออกจากกัน ดูกล้องด้านหน้าสตาร์ทติดกล้องบันทึก กล้องสามร้อยหกสิบองศาจะติดเรียบร้อยนะครับรูปเบาะ วี ไอ พี ชุดนี้ นี่เลื่อนได้นี่ถ้าเราอยากเอาสบายสบายเรานั่งแค่สองคนเราเลื่อนเอนหลังเลย เนี่ย โอ้โหโคตรสบาย ตัวนี้พนักพิงเองขึ้นมาได้นะครับ มีที่วางแขนเรียบร้อยเพราะอีกวางแขนอีกอันนึงคือเราปิดประตูมันก็จะวางบนมือเราอีกข้างหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมยืดน่องให้ดูหน่อย นี่ ยืดน่องเรียบร้อยถามว่าสบายไหมอะอย่างเงี้ย สบายกว่าเบาะเดิมแน่ท่านลองไปหาดูใน Google นี่ครับเบาะเดิมจะเป็นเบาะอันเล็กๆหัวหมอนชันๆนั่งไม่สบายแต่ก็มีที่กลางเดินเหมือนกันนะเพราะว่าตัวนี้เป็นรุ่น SP Exclusive นะครับจะเป็นเบาะซ้ายขวามีตรงกลางเดินได้แบบนี้แต่ที่คันนี้พิเศษกว่าคันอื่นๆคือทำเบาะ วี ไอ พี มาเปลี่ยนเบาะ วี ไอ พี มาถูกต้องจากโรงงานคันนี้เปลี่ยนเบาะเพิ่มมาเดี๋ยวนี้เขานิยมมากนะ คือคนไม่อยากซื้อรถตู้ กินน้ำมันหรือมันใหญ่เกินไปก็เอาซื้อรถแบบนี้แล้วก็มาเปลี่ยนเบาะแถวสอง ให้มันนั่งสบายขึ้นเพราะว่ามันก็เป็นเบาะเดิมนะครับตำแหน่งเบาะยังคงเดิมแต่เปลี่ยนแค่รูปแบบของเบาะให้มันนั่งสบายขึ้นแค่นั้นเองดูภายในโอ้โห ตัวนี้เป็นเบาะ memory สองจุดนะครับ option ต่างๆนี่แน่นที่สุดละ เตือนการชนด้านหน้า cruise control ต่างๆมีหมด กล้องสามร้อยหกสิบองศามีให้เรียบร้อยนะครับตามสไตล์ Mazda เกียร์เป็นออโต้ แยกเป็นเอ่อออโต้ธรรมดาแล้วก็ manual ได้โหมดสปอร์ตการขับคงขับขี่มีให้ครบนะครับ หลังคาสลูป สามหมื่นสามร้อยหกสิบแปด กิโลอย่างที่ผมบอกครับคันนี้ผมฟรี warranty ซ่อมศูนย์มาด้าให้ด้วยอีกหนึ่งปีจะซื้อเงินสดท่านก็เป็นเจ้าของลำดับที่สองไม่เสียแวตใดๆทั้งสิ้นซื้อจัดไฟแนนซ์ก็จัดได้เต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวผมฟรีประกันภัยประเภทหนึ่งให้ใครหารถสวยๆอย่าช้าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับวันนี้โอ๊ตขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ